รถกะสีเขียว เกิบกะสีเขียว นี่แหละครับ เขาบอกว่าสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับ สีเขียวเหนี่ยวนำความสุข ความเจริญ ความมั่งคั่ง ความมั่งมี ความร่ำรวยนะครับ เวลาเสี่ยยะเฮ็ดหยังกะสิมักสีขาวกับสีเขียวเป็นพิเศษนะครับผม เพราะว่าสีเขียวมันเหนี่ยวทรัพย์นะครับ เฮ็ดให้ทรัพย์มา ทรัพย์เหนียว ทรัพย์บ่ค่อยออกนะครับ นี่เลยเคล็ดลับ วันนี้ซื้อมาเลย รองเท้า hellopolo นะครับผม ราคาครับโคตรถูก ใบเดียว ยังล่ะ ใบแดงมีทอนนะครับผม ที่สำคัญครับ ใส่นุ่มใส่สบาย สำหรับคนรักสุขภาพ คนเดินทั้งวันนะครับ แนะนำเลย hellopolo นี่ รองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับผม เดินดีนิ่มนะครับ มีรูระบาย ไม่กลัวเหม็นตีน เดินไปเลย เดินได้ทั้งวันนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ กดเบิ่งหม่องตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ